อู้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ แบบนี้ก็อยู่ โอ้ เหลืองซึ่งปึ้งครับโอ้เลือดออก เลือดออกละ เออ
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ คืนนี้ลุงเนตรพามาส่องปลาครับพามาส่องปลาอีกแล้ว ลองมาดูหมายเดิมก่อนครั้งที่แล้วมาได้ไปหลายตัวเลยนะ วันนี้จะเหลือสักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะฝากเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วยนะครับ ปลาอะไรเอาหมดวันนี้ <laughs> เนี่ยครับสุ่มลุงเนตรอันนี้เดียวเอง สุ่มโบราณครับสุ่มโบราณ ลุงเนตรชอบหากินแบบเนี้ย สนุกดีครับไปไปลุ้นด้วยกันจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า จะมีสักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับวันนี้ <laughs> ครั้งที่แล้วไปเยอะเลย มีสักตัวไหม ช่อนใหญ่ช่อนเล็ก ช่วงนี้น้ำตื้นเลยนะครับเนี่ย ข้างบนน้ำจะลึกหรือว่าจะตื้นก็ยังไม่รู้เลยลุงเนตรไม่ได้ขึ้นไปดู เดี๋ยวเดินขึ้นไปก็รู้ครับ ตื้นหรือลึก โอ้ยปลาซิว ปลาซิวเยอะเลย อืม จะเจอหรือเปล่าขาวโจ๊ะโละ หายแซบหมด ไม่วิ่งเลย ไม่มีแล้วมั้ง อืม <laughs> ไม่ได้ตำน้ำพริกละแบบนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ปลาหรือเปล่า ลองดู ไม่ใช่เอา ทีแรก <laughs> เหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้ว น้ำตื้นแต่ว่ามันขุ่นนะ ไม่ใส เอานี่ปลาเลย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  ลองดูโอ้ ออกไปแล้วมั้งรั่วนี่ โอ้รั่วครับ สุ่มไม่สนิท ปลาอะไรไม่รู้นะ อืม สุ่มผิดได้ยังไง ลุ้นครับลุ้น ไม่เห็นเลย ปลาหมอก็ไม่เห็น นี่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  นี่ปลาอะไรนี่ ลองดูก่อนเนาะ ตัวแรก ถูกหรือเปล่า โอ้ถูกครับถูก เอาปลาสเด็ด <laughs> มามันมัน ข่าวโจ๊ะโละมีสักตัวหรือเปล่าเนาะ ไม่เจอเลย ปลาอะไร ขาวโจ๊ะโละขาวโจ๊ะโละ ขาวโจ๊ะโละ โอ้ยตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็ก ขาวโจ๊ะโละครับ ตัวเล็ก อืม อืมเหมียวเนาะเล็กเกินปล่อย ตัวเล็กไม่เอาแล้วจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอ ปลาหมอนี่เอา นั่น นั่น อืม ตัวสวยๆปลาสเด็ดครับตัวสวยๆ ปลาอะไรวิ่งน้ำขุ่นๆน่ะ ขาวโจ๊ะโละหรือเปล่า วิ่งน้ำขุ่นติ้ว เนี่ยครับ อืม น้ำขุ่นติ้ว ตัวไม่ไหนตัวไม่ไหน ใหญ่หรือเล็ก ใหญ่หรือเล็ก น้ำขุ่นเลยครับเนี่ย ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้นู่นนู่นนู่นขาวโจ๊ะโละขาวโจ๊ะโละ ขาวโจ๊ะโละ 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 โดนไหม เอ้า เมื่อกี้โดนแล้วนะ เอ๊ะ หายซับ อืม โดนแล้วจริงๆไปทางไหนเลย นี่หรือเปล่านี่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 อยู่นี่ครับ โอ้โดนละโดนละโดนละทีนี้โดนละ เดี๋ยวนี้ตั้งกล้องก่อนนะ นึกว่าจะไม่ทันทันอยู่ครับ นั่นนั่นโอ้สองตัวเลย ปลาหมอก็มี ทีเดียวสองตัว เดี๋ยวจับให้ดู นี่ปลาหมอก็มีครับปลาเสด็จเอา สามตัวละปลาหมอ นี่ปลาช่อน เอาเอา ตัวสวยเหมือนกันนะ โอ้ อ้าวนี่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 พอได้ตำน้ำพริก <laughs> ไม่แห้วละไม่แห้วละมาไม่หมาน ดูต่อดูต่อ โอ้ทางนี้น้ำลึกครับ น้ำลึก แบบนี้ไม่เห็นมันหรอกมั้ง ข้อนี้น้ำลึกเลย ไม่เห็นไม่เห็นแบบนี้ไม่เห็น อืม น้ำลึกน้ำลึก อะไร ไม่เห็นแล้วครับแบบเนี้ย ขนาดน้ำตื้นยังไม่เห็นดีเลยน้ำขุ่น ต้องใช้ความไวนะครับแบบเนี้ยถ้าเห็นแวบๆก็ ตั้งเลย โอ้น้ำลึกเลย น้ำมันมาจากไหนเนี่ยครั้งที่แล้วมันแห้งนะ โอ้ ปลาก็อยู่ในท่อนี่หมดมั้ง <laughs> จะเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย ครั้งที่แล้วน้ำตื้นยังเกือบมองไม่เห็นอะ โอ้ น้ำมาจากไหน โอ้ไม่เห็นเลยครับ ครั้งที่แล้ว เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ ตัวใหญ่ๆสักตัวเถอะ ตกใจเย็นๆครับค่อยๆ <laughs> แต่เดินมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอสักตัว ไปทางไหนหมด โอ้ชนใหญ่ชนใหญ่ ไปไหนเลย โอ้โห ไม่ทันครับดูน้ำไหมครับขุดติ้วเลย โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไปไหนหายแซบเลย อืมลุงเด่นไม่ทันมัน เกือบได้สุ่มแล้วเมื่อกี้ ไปทางไหนไปทางไหน อืม หายแซบ ทางนี้ตื้นครับทางนี้น้ำตื้น แต่จะมีปลาหรือเปล่าเนาะ ปลาอะไรเนี่ยวิ่งน้ำของคุณเนี่ย น้ำตื้นครับ ปลาไม่ขึ้นมามั่ง โอ้ยปลาช่อนปลาช่อน ตัวใหญ่เลยนี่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  เอา เอาละเอาละ หมานมาตัวนึงละ ตัวนี้นะตัวถือว่าสวยโอ้ยตากล้องตากล้อง น้ำตื้นแบบนี้ก็ยังชั่วครับ แต่ตัวนี้ตัวสวยเหมือนกันนะ โอ้ พอได้ตำน้ำพริกเลยแหละ นี่ <laughs> เอายังถือว่าไม่แห้ว สองตัวแล้วปลาช่อนนะขาวโจโลนอนน้ำปลาหมอ มีอีกหรือเปล่าน้ำตื้นๆแบบนี้เสร็จหมดละ ถ้าขึ้นมานะ อืม หายแซบหมด เอาลองดูปลาอะไรไม่รู้เอาหมดอู้เขาจุโลเขาจุโลตัวนี้แมวเขาจุโล มาละมาละมาละ มาแล้วเขาจุโลอู้เขาจุโลเขาจุโล กล้องก็จะหลุดมือ นี่นี่นี่ เขาจุโล โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวสวยๆครับ กำลังกินกำลังกินพอได้ตำน้ำพริก เอา โอ้ยกับหลุดมือ ปลาหมอปลาหมอ เอาหมดครับวันนี้ <laughs> วันนี้เอาหมด หมอช่อนเอาหมดนี่ มีขาวโจโละค่อยชั่วหน่อย อู้ขาวโจโละขาวโจโละ นี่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  ดูกันจะจะ ดูกันจะจะ <laughs> โดนอีกแล้ว ตัวไม่ค่อยใหญ่ เนี่ยรู้ได้ก็ถ่ายดูจะจะแบบนี้นะ ก็มีบางคอมเมนต์เนาะซื้อปลามาปล่อยหรือเปล่า <laughs> ซื้อมาปล่อยทำไมปลาเยอะแยะเนี่ยครับตัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะแต่ก็พอได้ตำน้ำพริก ไม่แห้วไม่แห้ว เนี่ยครับน้ำมันจะแห้งแบบเนี้ย อู้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ แบบนี้ก็อยู่ เอา เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว โอ้ เฮ้ยชั่วหน่อยเนาะ โอ้ ถ้าไซส์นี้หมดก็ค่อยชั่วนะ สวยเลย เนี่ยปลาบ้านลุงเนี่ยจะแย่ไหมครับนี่เต็มกำเลย มานนหมานแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า โอ้แค่นี้ก็พอได้ตำน้ำพริกแล้วหาอยู่หากินเป็นลุงเนตรครับก็แบบเนี้ย มีอีกไหมขาวโจ๊ะโละ ขาวโจ๊ะโละขาวโจ๊ะโละ อืมไม่เจอเลยครับ เดินมาแต่ไกลแล้วนะเนี่ย ขาวโจ๊ะโละอีกสักตัวมีไหม โอ้น้ำขุ่นติ้ววิ่ง เนี่ยจำได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยลุงเนตรวิทย์อะ ที่ลุงเนตรวิทย์ปลาเนี่ย เนี่ยครับ ที่ลุงเนตร วิทย์ปลานะครับเนี่ย มีไหมทางนี้ เขาโจโลอีกสักตัวก็อีกชั่วนะอุ้ย น้ำขุ่นหมดมันวิ่งไม่รู้ปลาอะไรครับเนี่ยแต่ไม่เห็นตัว ลองดู นู่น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 ไปนู่นหมดละ โอ้นี่ปลาหมอ นี่ นี่ปลาหมอ ลุงเนตรเดินกลับมานะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนหมายครับ หมายอื่นน้ำแห้งหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะ หมายนี้ก็ยังพอได้ตำน้ำพริกอยู่ เดินกลับมาน้ำขุ่น เพราะว่าลุงเนตรเดิน ลัดมาแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย ปลาอะไรไม่รู้นี่ ปลาอะไรปลาอะไร ถูกครับถูก ปลาอะไรไม่รู้นะโอ้โดนโดนโดน โอ้ เขาโอ้เขาโจโล โอ้ ตัวสวยเลย ดีฮ่าฮ่าโอ้ได้ตำน้ำพริกเอาอีกละเอาอีกละ อืม มันมันมัน โอ้ โอ้พอการเลยครับพอการเลย นึกว่าจะไปแห้ว น้ำขุ่นยังเห็นอยู่ครับเมื่อกี้ ลุงเนตรเห็นแวบๆเอาสุ่มๆลัดดู โดนเลยครับ ไม่เห็นแล้วครับ สุดละ ไปเดี๋ยวไปดูอีกหมายหนึ่งถ้าหมายนั้นไม่มีก็กลับบ้านละอันนี้ปลาอะไรเนี่ยวิ่งเข้ามาเนี่ย ปลาอะไร โอ้ไม่โดน เนี่ยถึงหน้าท่อถึงในปากเบ็ดอะครั้งที่แล้วเนี่ย <laughs> อ้าว ก็ถือว่าไม่แห้ว ไปดูอีกหมายครับ ลองลุ้นหมายนี้ดูครับ อืม มีปลาหรือเปล่า น้ำลึกอีกแล้ว ลองดูเนาะ พอจะเห็นบ้างไหม แต่สักตัวก็ดีนะ <laughs> สักตัวหรือเปล่า อุ้ยอู้นู่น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 ปลาอะไรนู่น โอ้โห ไปไหนเลย วิ่งมาทางเนี้ย ตัวใหญ่ด้วย อืม ไปไหนเลย อืม อุ่น ทันไหมทันไหมทันหรือเปล่า โอ้ทันทันทันปลาอะไรเนี่ย โอ้ ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเอ่ย โอ้ เหลืองสึกปึ้งครับโอ้เลือดออกไปละ เออ หายแซบ <laughs> หายแซบละ โอ้เหลืองสึกปึ้ง หายแซบ <laughs> เข้าน้ำขุ่นไปละแบบนี้ หายแซบเลยเหลืองสึกปึ้ง เหลืองสึกปึ้งตัวสวยเลยกระโดดหายแซบ ปลาอะไร ปลาอะไรลองดู โอ้ยปลาอะไรเนี่ยโอ้โหปลาหมอตัวใหญ่ครับปลาหมอ ลูกปลาเสด็จอะไร อืมที่ปลาหมอนี่ไม่ออกไอ้เหลืองซึ่งปึ้งกระโดดหายแซบ <laughs> เอา โอ้โหนี่เขาโจโล เขาโจโล โอ้ไปนู่นแล้วอู้ ไปไหนเลยวิ่งมาเนี่ย น้ำขุ่นติ้ว อืม โอ้ไปไหนเลยตัวจะใหญ่ เขาจุโล หายแซบ อืมเขาจุโลก็หายแซบเหลืองสึกปึ้งก็หายแซบ แบบนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกอะ <laughs> อืม โอ้ไปไหนเลย โอ้ หายแซบ อืมเขาจุโลใหญ่ก็ไม่ได้ เหลืองสึกปึ้งก็ไม่ได้ น้ำขุ่นหมดละ ไม่เห็นละแบบนี้ มีแต่เนี่ยครับ <laughs> กล้วยกากล้วยกาหรือว่าฝรั่ง ฝรั่งนี่มันขึ้นเองหมดนะครับเนี่ย เนี่ยสวยๆนั่นเลย โอ้โห หมายนี้น้ำยิ่งลึก <laughs> แต่น้ำใสหน่อย น้ำใสครับมีปลาหรือเปล่า <laughs> อะไร โอ้น้ำลึกครับ เอ๊ะ น้ำมันมาจากไหนเนี่ยทำไมลึกจัง ไม่ได้ออกมาดูหลายวัน โอ้ น้ำลึกน้ำลึก แต่น้ำใสมองเห็นอยู่นะเนี่ย ถ้ามีปลานะ นี่คือใหญ่กำปุ้งรู้ใหญ่แมงมุมโอ้น้ำลึกครับน้ำลึก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแบบนี้โอ้โห ดู <laughs> ปลาก็ไม่เห็นเลยแบบนี้ต่อเบ็ดลงเนาะ ปลาปลาปลาสรุปผลงานกลับบ้านดีกว่าแค่นี้ก็พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ มามา ดูผลงาน วันนี้ ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับเนาะ ถือว่าไม่แห้ว เนี่ยครับผลงาน ก็สวยๆเหมือนกันนะ ถึงได้ตัวไม่ใหญ่เท่าครั้งแรก แต่ก็พอได้ตำน้ำพริก ปลาช่อนกี่ตัว สองสี่ กี่ตัวน่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้นับก่อนนะ สอง สี่หกเจ็ดตัวปลาหมอสองสี่ห้าตัวถ้านับไม่ผิดนะ เอ้า ไม่แห้วไม่แห้ว นักตึกกึก <laughs> กลับบ้านดีกว่า ครับ วันนี้ สรุปผลงานให้ดูแล้วนะ ก็ถือว่าไม่แห้วพอได้ตำน้ำพริกอยู่นักกึกกึก เนี่ยหาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้นะบางทีมันก็ได้เยอะบางทีมันก็ได้น้อยบางทีก็ไม่ได้ครับ อ๋อแล้วก็เรื่องเสื้อนะครับ ตอนนี้มีคนสั่งจองมา ก็หลายตัวแล้วนะ ลุงเนตรจะทำอีกสามสิบตัวถ้าใครสนใจนะครับก็ inbox เข้ามาทางเพจลุงเนตรพาลุยจะเอาไซส์อะไร เบอร์อะไรก็สั่งมาก่อน ตัวละสองร้อยเจ็ดสิบบาทถือว่าทำ สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้เสื้อลุงเนตรจริงๆคนที่ไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่อยากได้ก็ติดต่อมา ทางเพจ หรือว่า inbox ลุงเนตรเริ่มเข้าใจแล้ว inbox อะแปลว่าอะไร <laughs> ไป กลับบ้าน ดึกละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามที่หน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปากนักตึกกึกฮ่าไม่แห้วไม่แห้ว กลับบ้านกลับบ้าน